สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ลูกค้าทุกท่านเข้าสู่ Mcford Channel นะครับ วันนี้ Mac มี DBL Sport นะครับ สีขาวแต่งหล่อเลย เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมนะครับว่าเดิมๆนะครับ แต่งนิดๆหน่อยๆอ่ะตัวนี้หล่อแล้วนะครับ ค่าตัวนะครับจะอยู่ที่ 974,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะมีสีให้เลือกโดนใจนะครับ สีพิเศษนะครับเป็นตัวสีส้มนะตัวนี้นะสำหรับตัวสปอร์ตนะครับ แล้วก็รุ่นนะครับมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ3รุ่นนะไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับหรือเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ ขับ 4 นะครับหรือ4x4 นั่นเองนะเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับขับ 2 นะเทอร์โบเดี่ยวนะครับเครื่องยนต์นะ 2.0 นะครับ 170 แรงม้า 405 แรงบิดนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยว่าแต่งอะไรกันเข้าไปบ้าง มาชมกันเลยนะครับ นี่คือนะครับ DBL นะครับ Sport นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ 170 แรงม้า 405 แรงบิดนะครับ ค่าตัวจะอยู่ที่ 974,000 บาทนะครับ วันนี้แม็กพามาชมสีขาวว่าแต่งอะไรกันเข้าไปบ้างนะครับมาดูเลย ตัวนี้นะครับแต่งน้อยนะ อันนี้เปลี่ยนกระจังหน้าฟอนต์ FORD นะครับ หรือกระจังหน้า Raptor นะครับ สีขาวตัดสีดำนะครับพร้อมไฟ LED 3 ดวงนะครับ ก็จะได้ความหล่อดุๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟเดิมนะ ไฟ multi reflector แบบ LED นะครับ จะมีเส้น daytime running light ไฟเลี้ยว ไฟสูง ไฟต่ำในโคมเดียวกันนะครับ จะเรียกกันว่าไฟ C-cam นั่นเองนะมาดูกันที่กันชนหน้านะครับเห็นไหม ของตัวสปอร์ตนะครับ จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ตัดสีกาไฟหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ แปรผันตามพวงมาลัยแบบ LED นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ จะมีข่วงลากจูงนะครับ ช่องตรงกลางนะครับ จะเป็นช่องนะครับอินเตอร์คูลเลอร์นะตัวนี้นะ เห็นไหมก็จะช่วยเรื่องในการระบายความร้อนในการขับขี่นะครับ ตัวนี้นะ มาดูกันที่ด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับก็ดีไซน์นะครับจากโรงงานเลยนะครับ ฝากระโปรงแบบ aerodynamic นะครับ ก็หล่อมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับ ซุ้มล้อนะครับขนาด 3 นิ้วนะครับตัวนี้ก็มาจากโรงงานเลยนะ หล่อมากๆนะครับ เดิมๆก็หล่อแล้วครับ ตัวนี้ ความพิเศษนะครับของตัวนี้นะเป็นปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับโช้คอัพ 2.0 monotube นะครับในรุ่น สปอร์ตนั่นเองนะครับ ในตัว XLT จะยังไม่มีนะครับ แล้วก็ XLS ก็ยังไม่มีนะครับ แล้วก็นะครับความพิเศษของเขาอย่างที่แม็กบอกไปว่าตอนนี้นะครับ ก็ได้มีการนะครับเปิดตัว XLS มานะครับ ก็ยังนะตัวนี้ก็ XLT ก็อาจจะหายไปนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกเลยนะครับสปอร์ตนะตัวนี้นะเดี๋ยวแม็กมาดูต่อนะครับ ตัวนี้นะครับแม็กนะครับเห็นไหมจะเป็นสีดำนะครับ ตัดสีโครเมียมนะครับ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้แม็กจะเป็นแม็กขอบ 18 นั่นเองนะครับ จับคู่นะครับมากับพร้อมกับยาง Goodyear นะครับ 255 นะครับ 65 R18 นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าทริสหลังดำนั่นเองนะครับ แก้มข้างนะครับสัญลักษณ์โลโก้เทอร์โบนะครับพร้อมกับสีกาไฟนะครับตัวสปอร์ตนะครับจะเน้นสีกาไฟนะครับ กระจกมองข้างนะครับสีกาไฟนะครับตัวนี้พร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มนะครับเซรามิกนะครับอันนี้เลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ40 60 80นะครับตัวนี้นะ แล้วก็ นะครับกันศาสตร์นะครับของ Ford นะครับก็ตรงรุ่นเลยนะครับตัวนี้ มาดูที่ด้านล่าง บันไดข้างนะครับสีดำนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้นะเตรียมส่งมอบแล้วนะก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับเงาๆแบบนี้เลยมาดูนะครับฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกใช้งานง่ายนะครับถ้าเราปลดล็อกรถอยู่นะครับก็สามารถกดใช้งานได้เลยนะครับ ด้านล่างกันบ้างนะครับท้ายกระบะนะครับเดี๋ยวก่อนจะไปท้ายกระบะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะครับตัวนี้นะครับโช้คอัพเป็นโช้คอัพแบบไขว้นะครับ แยกออกจากตัวถังนะครับหรือเชสซีนะครับทำให้การขับขี่และการเข้าโค้งนะครับ smooth มากๆเลยครับมาพร้อมกับแหนบแผ่นบางนะครับทั้งหมด4เส้นนะครับบน3ล่าง1นะ ที่เหยียบนะครับหรือบันไดข้างนะตัวนี้ก็มีแล้วนะครับในรุ่นสปอร์ตนะ มาดูไฟท้ายกันบ้าง ไฟท้ายนะครับเป็นไฟแบบ LED ผสมไฟหลอดแบบไฮโดรเจนนะครับ ท้ายกระบะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับ มีแล้วนะครับแล้วก็ มือเปิดนะครับมือเปิดฝาท้ายนะครับแล้วก็โลโก้ฟอร์ดมาพร้อมกับกล้องนะครับกล้องถอยหลังนะอันนี้ก็จะมีตัวกะระยะให้นะครับ sync กับหน้าจอนะครับ 10.1 นิ้วด้านในนะครับตัวนี้แล้วก็ ปั๊ม Ranger นะครับตรงรุ่นของเขาเลยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยกันชนท้ายสีกาไฟนะครับแล้วก็ยางอะไหล่นะตัวนี้มีให้ นะครับแล้วก็โลโก้สปอร์ตนะครับ ก็เรียกว่า ไม่ต้องแต่งเยอะก็หล่อแล้วนะครับกับในรุ่นสปอร์ตเพื่อนๆชอบ สามารถนะครับไปติดตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นราวหลังคานะครับหรือ roll bar นะครับหรือ sport bar เพิ่มได้เลยนะครับหล่อมากๆเลยนะครับกับรุ่น DBL Sport นะครับเห็นไหม แล้วสีก็มีให้เลือกด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ DBL Sport ครับก็น่าจะถูกใจนะครับแล้วก็ เหมาะกับเพื่อนๆนะครับที่กำลังนะครับจะใช้รถนะครับแล้วก็ออปชั่นเยอะๆนะครับภายในรถนะอันนี้ก็เรียกว่าน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับแล้วก็แคมเปญโปรโมชั่นนะครับดีๆมีให้นะครับทักกันเข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวแม็กจะส่งโปรโมชั่นไปให้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะครับเดี๋ยวจะทยอยนะครับนำคลิปนะครับมาให้ชมกันนะครับจะทยอยทำให้ชมเรื่อยๆเลยจะได้นะครับดูนะครับเป็นแนวทางนะครับไม่ว่าจะออกนะครับหรือว่าจะแต่งนะครับก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับแล้วก็ ฝากนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับฝากคอมเมนต์นะครับด้านล่างนะเดี๋ยวฝากทิ้งเบอร์และไลน์ไว้นะครับเดี๋ยวแม็กติดต่อกลับไปนะครับยังไงวันนี้แม็กฝาก DBL Sport คันนี้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมคันไหนติดตามคลิปนี้แม็กไปแล้วสวัสดีครับ